ห้องนี้คือห้องบรรทมนะครับอันนี้คือห้องบรรทมของ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์นะครับก็จัดเป็นนิทรรศการเอาไว้นะครับท่านผู้ชมก็ ในรูปเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของเอ่อพระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์นะครับพระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ก็มี ธิดา เพียงหนึ่งคนนะครับก็คือหม่อมราชวงศ์นริสาจักรพงศ์นะครับเอ่อเป็นมารดาของคุณ ฮิวโก้จริงๆคุณฮิวโก้ก็ต้องเป็นหม่อมหลวงแต่เนื่องจากแม่เป็นหม่อมราชวงศ์ไม่ใช่พ่อเพราะฉะนั้นลูกที่เกิดมาก็จะเป็นสามัญชนนะครับก็คุณฮิวโก้ ท่านผู้ชมชมรายการนี้แล้วเนี่ยก็ไปอ่านหนังสือเรื่องเกิดวังปารุษนะครับ สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชกับหนังสือร้อยปีจุลจักรพงศ์นะครับหนังสือสองเล่มนี้ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับวังนี้ นะครับอย่างละเอียดมากเลยนอกจากนั้นก็จะมีหนังสือโรงเรียนเสนาธิการทหารบกเรื่องแคทย่าและพระเจ้ากรุงและเจ้าฟ้าสยามแคทย่ากับเจ้าฟ้าสยามเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ดีนะครับเดี๋ยวค่อยมาอ่านนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกเอกสารต่างๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องกราบเรียนก็คือเอ่อเมื่อ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ไปสวัสดไปที่วงคตที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับก็ทรงเขียนพินัยกรรมบอกว่าอยากจะยก พระราชทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยให้หม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสซึ่งก็พบกันไม่นานนั่นเองนะครับแต่เนื่องจากที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับเป็นที่ดินในพระนามนะครับโฉนดอยู่ในพระนามของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่หกเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ๆไม่ใช่บ้านไม่ใช่โฉนดเราแล้วเราบอกเราจะยกให้คนอื่นมันก็ยกไม่ได้ รัชกาลที่หกเองก็ไม่ได้โปรดที่จะให้ยกทรัพย์มรดกทั้งหมดให้กับหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสนะครับเพราะว่ายังมีพระโอรสก็คือพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ซึ่งตอนนั้นในพินัยกรรมเขียนที่นู่นน่ะก็บอกยกให้หมดเลยพระองค์เจ้าพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์อะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัชกาลที่หกก็ทรงใช้พระราชอำนาจเนี่ยนะครับซึ่งทรงมี ระงับพินัยกรรมฉบับนั้นนะครับแล้วก็ทรงมาเข้ามาจำหน่ายจ่ายแจกให้ทุกอย่างเนี่ย ยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ก็ได้รับมรดกเช่นวังจักรพงศ์ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอันนั้นซึ่งเป็นที่ดินซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยซื้อพระราชทานให้กับพระราชโอรสองค์นี้เพื่อให้มีพระตำหนักวังริมน้ำนะครับการมีพระตำหนักวังริมน้ำอันนั้นเนี่ยก็หมายถึงจริงๆไม่ได้เป็นตำหนักบ้านอยู่แต่ว่าวังจักรพงศ์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นพระตำหนักสำหรับพักผ่อน แล้วก็เวลาที่จะเสด็จเล่นเรือกลไฟต่างๆเนี่ยนะครับจะไปพักผ่อนจะอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องสงจะอะไรต่างๆหรือเสวยของว่างแล้วก็ถึงจะเสด็จกลับมาบรรทมที่อาคารที่หลังนี้จริงๆก็ไม่ได้อยู่ไกลกันนะมากนักแต่ว่าในสมัยโบราณเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ second home บ้านที่สองนะครับอันนี้